สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะและแล้วนะฮะสำหรับในปกสลากก็ได้มาแล้วนะฮะก็จะเป็นในปกนะครับนี่เลยฮะปกแหลมงอบนะครับจังหวัดตราดนะก็สัญจรซึ่งนะครับรู้สึกว่ามันจะคุ้นๆเหมือนกันกับในตรงนี้ นะครับเนาะคุ้นๆเหมือนกันยังไงนะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยผมเชื่อว่าเลขออกเหมือนกันแน่นอนนะเพราะว่า2ภาพนี้เนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็สำหรับในปกสลากสัญจรปีนี้นะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับในที่ใน2จังหวัดนะฮะสัญจรก็ตั้งแต่ในต้นปีนะก็ไปในที่ในจังหวัดพังงานี่คล้ายๆกันเลยนะครับรูปคล้ายๆกันนะครับเนาะยืนตรงๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะนะในครั้งนั้นออก894นะแล้วก็54แล้วก็ถัดมานะครับงวดที่2นะหินสำวานนะก็ออก352แล้วก็20นะครับอ่ะนี่ทั้ง2งวดนะฮะก็ มีในที่ในนะครับ มีในที่ใน5นะครับเนาะล่าสุดจะมี5ออกมาหรือเปล่านะฮะออกไม่ออกนี่รอติดตามแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสำหรับในทั้ง2ปกนี้2รูปนี้นะครับก็คือมันเป็นจุดชมวิวเหมือนกันเลยนะครับนี่อันนี้ก็งวดตั้งแต่สิงหาปี63นะเป็นจุดชมวิวเนินนางพญาซึ่งก็อยู่ติดจังหวัดติดกันนะครับเนาะนะก็ เหมือนในงวด สระบุรีนะครับเหมือนในสัญจรสระบุรีกับในโคราชเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นนะครับจังหวัดใกล้เคียงกันนะครับสระบุรี เดี่ยวสายสระบุรีนะครับนะฮะก็ เนี่ย แล้วก็โคราชนะ ซึ่งบังเอิญว่ามันออกเลขเหมือนกันเลยนะครับนี่91ก็91เหมือนกันนะครับจังหวัดใกล้เคียงกันนะเลขออกเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็อาจจะเหมือนกันกับในปกนี้นะครับจังหวัดใกล้เคียงกันบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งของจังหวัดตราดก็นั่นแหละนะประเทศเพื่อนบ้านนะครับคงไม่ออกเราเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเนาะนั่นแหละนะครับสำหรับใน ถ้าจะออกเหมือนกันอ่ะ นี่ เอานะครับเนาะ <laughs> แล้วทำไมมันเหมือนกันกับในตรงนี้นี่ หรือว่า มันจะมี9นะครับเนาะ เพราะว่า ในปีนี้ อ่ะก็มี9อยู่เนาะมี9ต้นปีแต่ในงวดล่าสุดไม่มี9นะครับ ปกติมันจะมี9เนาะ ปีไหนมี9มันก็จะมาเยอะนะครับเนาะถ้ามันมาต้นปีแล้วนะแต่มันก็แล้วแต่บางปีนะครับเนาะเนี่ยยกตัวอย่างของในปี67เนี่ย ปี67ต้นปีเนี่ยฮะก็ เริ่ม9มานะครับ ใน งวดที่2ก็มี9เหมือนกันเนาะ งวดที่3ก็มี9เนาะ เนี่ยมันก็9ก็มาเยอะนะครับเนาะ ถ้าย้อนไปในปี66นะครับปี66นี่เริ่มต้นปีมาไม่มี9นะ แล้วก็มา9เนาะ ก็เท่าที่ดูปี66 67เนี่ยถ้า9มาเนี่ยมันน่าจะมาสัก3งวดเนาะนะครับ3ปกเนี่ยมี9มี9มี9นี่แถมเหมือนกัน มันคล้ายๆกันกับใน ปีนี้เลยนะเนี่ยมันมี9มาต้นปีแล้วก็มาในงวดที่2ไม่มี9นะฮะ ก็หรือว่าจะมา9หรืออาจจะออก94เหมือนกันกับใน งวดนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันรูปใกล้เคียงกันนะครับเนี่ย กับในตรงนี้เหมือนในปก101เนี่ย เหมือนในปก101เนี่ยยืนปกเนี่ยแบบเนี้ย เนาะ นี่นะ94เหมือนกันเลยนะฮะ นะสมาชิกคิดเห็นยังไงนะก็คอมเมนต์มาอะไรกันนะครับหรือว่าล่างมี4คู่กันกับ เลขคี่นะครับก็จะเป็น1 4 3 4 5 4ไปแล้วนะครับหรือ7 4หรือ9 4นะอาจจะออกเลขเดิมนะครับเนาะ ถ้า4ก็อ้าว4อยู่ในหลักหน่วยแล้วกันนะก็ ผ่านนะครับเนาะไม่มีในเลขดับนะฮะแต่ในหลัก10เนี่ย10ล่างเนี่ยมีเลขดับนะฮะ <laughs> ย้ำว่าเลขดับอาจจะมาเลขเด่นก็ได้เด้อนะครับเนาะในกองสลากไม่มีเลขดับนะครับซึ่งก็ ล่าสุดนะครับ9นะ9มาไหมนะครับถ้า9ไม่มาผมว่า7นี่แหละ2ตัวนี่แหละ ที่ผมชื่นชอบนะฮะเนาะซึ่งถ้าไปดูนะครับเหมือนกันกับในจังหวัดใกล้เคียงกันนะฮะจุดชมวิวนะฮะก็จุดชมวิวเหมือนกันนะครับจะออกเหมือนกันไหมนะครับซึ่งนะฮะในครั้งนี้นะครับก็6ตัวนะครับ เดี๋ยวย้อนไปดูในงวดของในวันที่1สิงหา1สิงหาปี63นะครับ1สิงหาปี63ออก ในช่วงใกล้ๆกันเลยนะสิงหากันยาออกไปในครั้งนั้นออก5 6 9 3 9 1นะแล้วก็92เนี่ยมันก็อาจจะสลับกันอยู่ในตรงนี้ก็ได้นะครับอาจจะสลับกันอ้าว5 6ออกไปแล้วงวดหน้างวดที่แล้วนะครับเป็น53หรือ51หรือ59เลขดังหรือเป็น6 9 6 6 9 6 3 6 1นะครับหรือ62หรือ อาจจะเป็น99นะ93 92เหมือนกันกับในตรงนี้ก็ได้นะฮะ เพราะว่า ถ้าไปดูนะครับถ้าลองเข้าไปใน Google นะครับเนาะพิมพ์นะ พิมพ์คำว่า นะครับเข้าไปใน Google จุดชมวิวนะฮะจุดชมวิวเดี๋ยวเด้อนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ย้ำในทุกๆคลิปนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ด้วยกันนะครับเนาะจุดชมวิว เนิน เนี่ย ถ้าพิมพ์เข้าไปถ้าไปดูในงวดนี้นะฮะ นี่ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจนะฮะ อย่ากระพริบตาอย่ากดเลื่อนไปนะฮะอันนี้สำคัญนะครับเราสำคัญยังไงนะลอง นะครับพิมพ์เหมือนในตรงหน้าปกตรงนี้จุดชมวิวนี้ก็จุดชมวิวเหมือนกัน เข้าไปดูเกินเลื่อนลงมาดูนะครับ มันก็อยู่ในนะครับพิกัดในตรงนี้นี่29นี่9229นะครับ ถ้าเข้าไปดูในพิกัด ในตรงนี้ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ข้อมูล ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่มันค้นเข้าไปใกล้ๆเนี่ยผมว่ามันออกนี่แหละตามพิกัดนี่แหละนะแต่ผมกดดูไม่เป็นนะเนี่ย299แบบเนี้ยนะครับ แต่ถ้าดูในงวดล่าสุดเนี่ยถ้ากดเข้าไปนะครับมันก็ นี่ มันก็ขึ้นพิกัดตามนี้นะ เนี่ย เนาะมัน ถ้ามันตรงนี้มันน่าจะขึ้นอันนี้มันน่าจะขึ้นเป็นรหัสไปรษณีย์เนาะนะอาจจะออกรหัสไปรษณีย์หรือเปล่าเนี่ย23120นะ เนี่ยมันก็ชอบออกเบอร์โทรอยู่นะครับเราตัดท้ายแล้วกัน631นะครับ นะตรงไหนอีกนะครับเมื่อกี้นี่ มันก็มีพิกัดอยู่นะครับเดี๋ยวผมกดหาแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ต้องกดเข้ามาในตรงนี้นะเห็นชัดเลยนะครับกดมาในตรงนี้ นี่กด R ของ Amazing เนี่ยฮะท้ายแล้วนะครับ แบบนี้นะมันก็จะเห็นชัดๆเลยนะเขาจะทำไว้ให้ นี่นะครับ นี่ออก29นะอันนี้เนิน ชมวิวนะครับนี่พิกัด123529นะก็ออกมาในที่ในนะครับ92 9229นะ นี่ถ้าสลับกันอยู่ในดีๆในตรงนี้ก็ มี3อยู่เนาะมี3มี3มี9มี1อยู่เนาะเนี่ย3ตัวนะครับ ซึ่งถ้าไปดูในล่าสุดนะฮะกดเข้าไปดูเหมือนกันเลยนะครับของในนะครับคล้ายๆกันในตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ นี่เลยนะฮะ มีตัวไหนบ้างนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน1 1 0 1 0 1 2ก่อน1 2 1 0 1 1 5เอาแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะหลายตัวนะครับเนี่ย นะอาจจะสลับกันไปวนกันไปอยู่ในตรงนี้นะครับ ครั้งก่อนถ้าเป็นอันนี้มันไปออกตรงในตำแหน่งตรงข้างหลัง เนาะ229นะ อันนี้ จะออกเป็น11ไหมนี่เนาะ11หรือ10หรือ12นะฮะหรือ15ในตรงนี้นะก็ลองนำไปลุ้นเลยกันหรืออาจจะออก12เนาะงวดที่แล้วเลขดังไม่ออกอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้12นะครับหรือ10นะครับก็อาจจะออกเหมือนกันกับในงวดนี้อาจจะเป็น9 1 1ดังนะครับเนาะ น่าลุ้นนะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับแต่ที่แน่เนาะ9นะผมว่านะครับเนาะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะมาวิเคราะห์มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วเพราะว่ามันเป็นจุดชมวิวเหมือนกันนะเนี่ยผมว่ามันออกเหมือนกันนั่นแหละนะครับเนาะ เป็นจุดชมวิวเหมือนกันเลยนะครับ นี่ทั้งสองรูปนี้นะฮะแล้วก็ตามพิกัดก็จะได้ในตรงนี้นะครับแล้วก็ รหัสไปรษณีย์นะแล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่ข้างหน้าเว็บเมื่อกี้นี้ที่ให้ดูนะครับมันก็มีคล้ายกันกับในตรงนี้อยู่นะฮะใกล้เคียงมันก็มีเลข1นะมีเลข1นะ1สลับกันไปอยู่ในนี้แล้วกันนะครับ1 2 1 3นะ1 3ในเบอร์โทรด้วยนะครับ1 2 1 3ก็1 1 1 1อ่ะหรืออาจจะออกง่ายๆเหมือนในงวดนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะจังหวัดใกล้เคียงกันนะครับเนาะ จังหวัดใกล้เคียงกันก็ต้องออกเลขเหมือนกันนะครับเหมือนในนั่นแหละนะฮะเหมือนในที่ในสระบุรีนะครับกับโคราชนะที่ออก91เหมือนกันเนี่ยนะ เนี่ย นี่นะครับ91ก็91เหมือนกันนะจังหวัดใกล้เคียงกันนะครับเนาะอ่ะเลยนี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับที่นำมาวิเคราะห์หรือใครอยากได้ในสูตรไหนอะไรไงก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับหรือในล่าสุดนะฮะหรือท่านไหนเห็นเลขตรงจุดไหนอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาบอกมาแชร์กันได้นะ เกือบเข้า3ตัวแล้วเนาะในงวดที่แล้วนะครับ2ปกนะก็ผมให้ไปนะครับ859เนาะมันออก856นะสลับใน2ปกในงวดที่แล้วนะครับเกือบ3ตัวอีกแล้วนะครับนี่2ปกนะผมส่องเห็น เนาะ3ตัวเลยเสียดายนะ6กับ9นี่มันพลิกกับหัวกันไม่งั้นได้3ตัว2งวดติดๆเลยใน2ปกอ่ะนี่เลยนะครับปกล่าสุดใครเห็นเป็นเลขไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันและพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ